คุณแม่มีปัญหาเรื่องไมเกรนข้อเขาแล้วหัวไหลหัวไหลนี่เป็นอะไรฮะ,ะหัวไหลนะคะก็ปวดแล้วก็ชาแขนมันจะปวดมากค่ะทำยกขับรถถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะขับไม่ได้เลยค่ะเป็นเป็นหัวไหลติดหรือเปล่าไม่ติดอ่ะมันเหมือนประมาณอักเสบ เลื้อรังอย่างนี้ค่ะแล้วปัญหาไมเกรนนี่เป็นมานานนะครับประมาณสิบกว่าปีได้ค่ะสิบกว่าปีเป็นยังไงครับปวดแค่ไหนครับปวดหัวมากแล้วก็ถ้าไม่ทานยาเนี่ยก็จะปวดจนตาลายไปหมดเลยค่ะอาเจียนด้วยค่ะจะปวดตอนไหนครตอนเย็นค่ะตกเย็นปวดค่ะตกเย็นปวดทุกวันค่ะเป็นประจําเลยเป็นประจําค่ะถ้าเกิดไม่ได้ทานยานอนหลับเนี่ย รุ่งขึ้นจะทํางานไม่ได้นะคะมันจะปวดอ,อ๋อ <c oughs> นแสดงว่าก่อนนอนก็จะหลับไม่สนิทค่ะใช่ชอบตื่นตอนกลางคืนนะคะอ<า><า>ต้องทานยาต้องทานยานอนหลับทุกวนัน <c oughs> ถ้าเกิดไม่ทานเนี่ยกลัวว่าลุ่งขึ้นเนี่ยจะทํางานไม่ได้ฉะนั้นต้องทานทุกวันนะคะ ไม่เคยหยุดเลยต้องทานทุกวันยาโนนหลับคนี่ะใช่ค่ะเป็นยาที่คุณหมอสั่งหรือว่าเองใช่ค่ะคุณหมอสั่งให้ค่ะหมอสั่งให้แต่ว่าแต่ว่าเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยบางทีเดือนหนึ่งเนี่ยไปหาหลายครั้งแล้วขอยาอย่างเงี้ยเขาหมอตกใจแล้วคิดว่าเอายาไปขายหรือไงไม่รู้แบบพูดจะเหมือนเหมือนเอาเป็นอะไรที่ทําไมเนี่ยทําไมกินอะไรอย่างเงี้ยคลูกทราบไหมฮะทราบค่ะบางทีก็ให้เขาไปเบิกยาให้โอ้ไม่เพราะว่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือยานอนหลับนี่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานๆถูกไหมฮะอาจารย์ครับค่ะคือโดยปกติเนี่ยยานอนหลับสมัยนี้ก็คือเป็นยาควบคุมพิเศษแล้วนะคะครับซื้อร้านขายยาไม่ได้ต้ององไป<า>งเอาที่ฮะส่วนใหญ่จะต้องไปเอาที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกแพทย์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้คนติดยานอนหลับเนาะ ตะก่อนเราใช้กันแบบผิดๆะนะฮะมีขายตามร้านขายยาใครอยากซื้อก็มาซื้อไปแล้วท้ายที่สุดคนก็ติดยาคือถ้าไม่ได้ทานก็นอนไม่หลับถูกไหมฮะครับจริงๆห้ามทานต่อเนื่องกันใช่ไหมอ,อ่จริงๆไม่ควรทานต่อเนื่องแต่มันมีบางครั้งเหมือนกันเพราะว่ายานอนหลับสมัยนี้เนี่ยมันคลายเครียดได้ด้วยมันเป็นยาที่ร่วมกันอยู่ถ้าความเครียดหายไปมันก็ช่วยให้หลับได้ถูกไหมฮะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจัยนวัตกรรมที่เป็นผู้สัง่ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของหมอเพราะว่าโรคบางโรคเนี่ยจำเป็นต้องใช้เช่นคนเป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเนี่ยถ้าเครียดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยความดันมันอาจจะพุ่งขึ้นแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดหลอดเลือดแตกขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังจําเป็นอยู่ครับนะแต่ว่าในรายที่เครียดจากการทํางานหรืออะไรที่ความดันไม่ได้สูงพรวดพลาดอะไรพวกนี้ จริงๆพวกนี้ไม่จําเป็นที่จะต้องใช้ก็ได้แล้วนึกยังไงฮะถึงมา <โก S 2> ทําความรู้จักกับบิมก็มีคุณปุ๊กนะคะเขาชอบมาทําเสริมสวยที่ร้านนะ,ะคะก็มาแนะนําแต่มาสี่ครั้งแล้วก็ไม่สนใจค่ะพวกนี้จะไม่สนใจเลยโอ้หลายคนฮะผมเจอนนตอนแรกก็ไม่สนใจเลยฮะไม่ถึงที่ตาเออไม่ใช่ฮะ <laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะพอรู้สึกว่ามันมันไม่มีทางเลือกแล้วอะค่ะก็เลยลองมาดูเอกสารที่เขาให้ไว้อะค่ะคแต่ว่าไม่ใช่ทานเลยนะคะดูซีดีก่อนว่ามันเป็นยังไงดีมศึกษาเอกสารก่อนพอดีเข้ามาครั้งที่ห้านะคะก็บอกมีมาหรือเปล่าจะลองทานดูอยากลองดูค่ะอยากลองดู แล้วยังไงฮะก็เอามาทานดูค่ะก็เปลี่ยนแปลงมากคือลุ่งขึ้นเนี่ยคือนอนคืนนั้นก็นอนหลับสนิทเลยค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ทานยานอนหลับนะคะแต่ว่าทานยานอนหลับเนี่ยจะตื่นตอนตีสี่ทุกวันจะตื่นมาแล้วต้ยาก็ยังต้องตื่นตอนตีสี่แล้วก็เหงื่อออกเต็มปหมดเลยแต่วันแรกที่เริ่มทานหลับไปถึงเช้าทานแค่ไหนฮะสองแคปซูลค่ะทานสองแคปซูลก่อนนอนนะครับแต่ตอนนั้นมีบีมน้ําด้วยนะคะ น้ำของบีด้วยเป็นน้ำอัุดด้วยค่ะใช่ค่ะแล้วทานคู่กันด้วยทานคู่กันก็ทานครึ่งครึ่งซองอะค่ะค่ะทานครึ่งซองก่อนนอนใช่ค่ะพร้อมด้วยแคปซูลสองเม็ดใช่ค่ะแล้วหลับสนิทยาวหลับสนิทยาวเลยค่ะโอ้ดีใจเลยใช่ไหมฮะค่ะตื่นมาเฮ้ยทําไมอาการที่เมื่อวานเนี้ยมันหายไปหมดเลยอะเหมือนเป็นวันใหม่ที่ไม่ใช่ฝันว่าตื่นตอนตีสี่ไหมฮะ ไม่ฝันะะแต่ว่าตื่นมาเช้าขึ้นมาวิธทำไมสดชื่นมากเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงอะค่ะวันแรกแค่นั้นเหรอฮะใช่ค่ะวันแรกเท่านั้นเองอะอย่างวันเมื่อวานนี้เนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหลือถึงวันนี้เลยอะค่ะอาการที่เมื่อวานที่มันแย่มากๆอย่างเงี้ยค่ะนี่แค่วันแรกวันเดียวค่ะวันแรกอะค่ะอาจารย์ครับทําไมมันส่งผลเร็วขนาดนั้นผมเพิ่งคุยไปเมื่อสักครู่มันไม่ใช่ยานะฮะดันประสิทธิภาพในการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ย ที่มันเร็วเขาเพราะว่าผ่านทหารจํานวนเยอะ places, 000 000 000 000 000 000คือเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรามันมีอยู่ตั้ง20,000ล้านถึง50,500ล้านเม็ดคือเซลล์ของเราทั้งหมดมัน75,000ล้านเซลล์ถูกไหมครับครับก็แต่เป็นเม็ดเลือดขาวเนี่ยแต่เป็นเลือดขาวประมาณประมาณ20,000ถึง50,500ล้านจํานวนมากมายมหาศาลเหลือเกินครับนะครับ แล้วความผิดปกติทั้งหลายแหล่แล้วร่างกายของเราก็เกิดขึ้นจากภูมิคุ้มกันที่ไม่ไมสมดุลอถ้าหากไม่เลือดขาวที่ธรรมชาติสร้างให้เรามาครับเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลการที่เราทําให้ไม่เลือดขาวตอบรับแล้วก็ให้ทำหน้าที่แล้วมันสื่อถึงกันตลอดเวลาในที่สุดสองหมื่ล้านถึงห้าหมันล้านไม่เขาไม่เลืขาวมาวทำหน้าที่พร้อมกันอย่างร,รวดเร็วครับ เพราะมันสื่อถึงกันตลอดเวลาด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่โดยการหลั่งสารที่เรียกว่าอินเทอร์ลูคินนะครับราะเมืม่อเป็นเช่นนี้อาการตอบรับมันจึงเร็วนะฮะม,มันไม่ใช่ว่าเป็นสารที่เกิดขึ้นจากที่เรากินเข้าไปแล้วไปวิ่งไปตามทวีวะต่างๆมันไม่ใช่หนึ่งต่อนหนึ่งต่อนหนึ่งต่อนหนึ่ง,นนงไปเรื่อยครับมันเป็นตัวหนึ่งหนึ่งไปกระตุ้นไม่เลยขาวหนึ่งเม็ด ไม่เลือขาวกับกระตุน้นไม่เลือขาวอื่นๆมันเป็นลักษณะเหมือนกระจายันออกปเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่รอบด้บนานนะฮะเมื่อเป็นเช่นนี้อาการที่เกิดขึ้นจึงได้รวดเร็วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนแต่ละคนด้วยใช่ไหมใช่ครับ uh huh. ใช่ครับเพราะ,ะนั้นอย่างกรณีอย่างนี้ไม่ใช่อาการรุนแรงนักหรอกนะครับ,รบแล้วการที่ใช้สองแคปซูลต,ต่อต่อครั้งแรกเนี่ยนะฮะมันก็ไปทําให้ไม่เลือขาวเนี่ยตอบรับอย่างรวดเร็วแล้วไม่เลือขาวเม็ดหนึง่งมาตอบรับมันก็บอกไม่เม็ดเลือขาวอื่นในสุด กองทหารทั้งกองทัพไองหมื่นล้านไปท่ามืทัพทำหน้าที่แบบเดียวกันมันก็ปรับสมดุลได้เร็วข<ช>ึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของผูใจวันแรกก็คือเห็นผลเชื่อเลยไหมเชื่อค่ะเชื่อคราวนี้เชื่อเลยเหรอวันแรกก็มาบริษ,ษัทเลยอะค่ะโอ้อแล้วยังไงต่อไปครับกับก็หลังจากนั้นนะคะก็ประมาณ1เดือนเราก็รู้สึกว่า ระหว่างหนึ่งเดือนมาเนี้ยเราทำงานเนี่ยไม่เหนื่อยเลยบางทีลูกค้าเยอะเนี่ยนะคะทำทำจนทาไมลูกน้องเดี๋ยวหยุดพักเดี๋ยวหยุดพักแล้วก็ลูกน้องอุ้งงานหรือเปล่าแต่เราลืมไปว่าเราอ่ะทันตัวบีมไว้นะคะจนทำ,ทำงานจนเนี่ยเหมือนตอนที่เป็นสาวอ,ะอ่ะ <c oughs> นี่ก็ยังสาวอยู่นะฮะตอนนั้นสมัยก่อนเป็นสาวเนี่ยเปิดร้านเนี่ย คือว่าตอนไหนทําหมดเลยค่ะตีสามยังทําเลยนะคะเ,ออเราเราสู้ได้ถึงประมาณนั้นเลยค่ะคะุณไม่บอกว่านี่ลูกชายนี่ยังนึกว่าพาไฟนมาเลยนะฮะ <c oughs> อืม <c oughs> อ่ะเสร็จแล้วยาต้องทานอีกไหมฮะก็มาพอเราไม่ปวดแล้วเราก็ไม่ต้องทานแล้วใช่ไหมคะไม่เคลนหายไปเลยหายไปเลยค่ะไม่ทานเลยนอนหลับสนิทไม่เคลน,น,น,ห,ลนหายค่ะจนเคยหมอดูเคยดูบอกว่า จะอยู่ถึงร้อยแปดปีแล้วหมอที่เชื่อว้าแล้วหมอที่เะ้้บ้าแล้วแบบคนป่วยอ๋อตอนแรกไม่เชื่อใช่ไม่เชื่อค่ะแต่ตอนนี้ตอนหลังจากหนึ่งเดือนเนี่ยเราคิดว่าอุ้ยเราต้องอยู่ร้อยปีแน่เลยเริ่มมั่นใจแล้มั่นใจจริงๆนะคะทุกวันนี้ยังยังคิดอย่างนี้อยู่นี่ทานมากี่เดือนแล้วครับสิบเดือนแล้วสิบเดือนแล้วค่ะสิบเดือนแล้วเนี่ยก็เราก็มีความว่า เอ๊ะภายนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าดีจริงข้างในเนี่ยดีหรือเปล่าเนี่ยตับไตตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยอก็เลยไปตรวจ่ะอ่าไปตรวจภาพมาวันที่สิบนี้นะคะอ๋อนี่มีผลโอ้โหมีผลอ่าผมขอใบหนึ่งรีบรีบไปตรวจมาเลยว่าเพราะว่าเวลาเราจะมาพูดเนี่ยโกหกหรือเปล่าใช่ไหมคะก็เลยไปไปตรวจมาทุกอย่างดีหมดแล้วก็บอกตื่นเต้นมากเลยค่ะบอกกับคุณหมอดูประวัติสิก่อนหน้านี้เก้าเดือนเนี่ยไปหาหมอผมหมอไม่ค่อยออกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะ ค่ะลองดูนะชื่อเนี่ยวันแล้วก็วันที่นะฮะโอ้มี HDL 73นะฮะอ่าเดี๋ยวเตอดี๋ยวให้อาจารย์คุยให้ให้ทีอีกทีแล้วกันนอกรอบนะฮะอันนี้สําหรับผลแต่ทุกอย่างดีหมดคุณหมอไม่ได้บอกไม่ได้ทักอะไรไม่เลยครับทีแรกก็ตอนที่ฟังผลนี้ก็จะฟังว่าคุณหมอจะบอกว่ายังไงเพราะรเราทานมาเยอะเลยนะคะ คุณหมอกว่าดีทุกอย่างเลยไขมันเร็วเนี่ยลดลงไขมันดีเนี่ยแอกขึ้นเพิ่มขึ้นไตกี่สลายดีขึ้นเกล็ดเลือดดีตับดีแล้วก็ไตดีตับหวานเลยะค่ทุกอย่างดีหมดเลยแล้วก็บอกว่าตื่นเต้นมากเลยคุณหมอเพราะว่าเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์นะเราก็เลยมาตรวจดูว่ามันดีจริงหรือเปล่าผมเรียนถามเผื่อเป็นอาจจะสิ่งที่คุณแชร์อยากจะทราบวันนี้เนี่ยบิมมาประมาณ10เดือนแล้วเกิด หยุดไม่บ่มเนี่ยอาการเช่นนอนไม่หลับไม่เกรนจะกลับมาอีกไหมฮะโดยปกติเนี่ยนะคะอาหารเสริมเนี่ยนะคะคเ,เขาแนะนำว่าเวลาทานเนี่ยนะคะมันมันต้องทานแบบต่อเนื่องครับเพราะว่าอาหารเสริมนี่มันช่วยปรับภูมิคุ้มกันเราต้องถามตัวเองว่าภูมิคุ้มกันมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมันไม่เกิดสมดุลเนื่องจากอะไรสาเหตุก็มีหลายอย่างใช่ไหมฮะ ทุกวันที่เราทานอาหารมันก็มีมลพิษติดไปด้วยนะฮะสารกันบูดเดินไปทาท้องถนนก็มีสารตะกัวจากรถหรือฝุ่นละอองเยอะแยะไปหมดสิ่งพวกนี้นะฮะที่มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะไม่สมดุลเพราะฉะนั้นสารที่หรืออาหารที่ทำให้เกิดภาวะสมดุลเนี่ยมันอาจจะต้องทานต่อเนื่องแต่เราสามารถปรับได้ก็คือว่าถ้าอาการ น้อยลงหรือคงที่แล้วเราปรับลดได้แล้วก็อาจจะหยุดไปสักชั่วขณะหนึ่งก็ได้ก็ได้แล้วก็กลับมาทานใหม่หรือเมื่อมีอาการเพิ่มขึ้นเราก็ต้องปรับให้ขนาดมันสูงขึ้นอันนี้เป็นการใช้สารอาหารที่ใช้สำหรับปรับระดับภูมิคุ้มกันคือเราจะใช้แบบนี้นะคะนั่นแหละครับจุดเด่นก็คือว่าเราสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ด้วยตัวเราเอง เพราะมันไม่อันตรายนะฮะเราปลอดภัยปลอดภัยหใช่ครับปลอดภัยหนึ่งรอยอร์ซ็นตก็เพื่อให้เน้นเป็นการเน้นว่ามันปลอดภัยอย่างไรคุณต้นเกินมาแล้วนะฮะว่ามันทําจากอะไรนะมังคุดถั่วเหลืองงาดาฝรังบัวบกครับทุกคนกินมาแล้วเพียงแต่เราสกัดเอาองค์ประกอบที่เด่นของทั้งห้าตัวมาผสมกันให้มันเสริมประสิทธิภาพ คือหนบวกหไม่ใช่ 2, 2> องเสริมประสิทธิภาพใหมายถึง1นบวกหกลายเป็น4ี่สีบวกสไม่ไม่ใช่8กลายเป็นสินะฮะคือการเสริมประสิทธิภาพซึ่งาภาษาฝรั่งว่าซิน่งน,น,นะฮะ <c oughs> าาก็ลักษณะอย่างนี้เมื่อเราเอาสิ่งที่ปลอดภยัยซึ่งคนกินมาแล้วหลายชั่วคนมาใช้เพราะนั้นอันตรายจะไม่เกิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีสารตกค้างด้วย